เดี๋ยวถ้าขออนุญาตเอาคลิปไปลง TikTok ได้ไหมเอ่ย
ได้
น้องส่งตัวเองเรียนทุกคนแล้วก็มาผ่อนเองด้วย
ติดได้ผมพอดี
ก็คือขับรถสองแถวตอนเช้ากับตอนเย็น
เช้าทั้งวันถึงเย็นเลยครับ ถึงมืดแต่กว่าจะเข้าบ้าน
อ๋อ อันนี้เรียนเป็นเสาร์อาทิตย์เหรอคะหรือว่ายังไง
ครับผม
อ๋อ เก่งมากๆเลย
ของโปรของณัฐพลนะคะ จะเป็น 3 ชิ้นเนาะแล้วก็แถม1นะคะ พี่ก็จะมีในส่วนของหูฟัง BBL นะคะ มูลค่า 1,500 บาทนะคะ แล้วก็ในส่วนของ หูฟังอีกเช่นกันค่ะ โอเคเนาะ
ช่วยแกะไหม ได้ไหมมาช่วยแกะ มันก็จะแน่นนิดนึงหนูไม่อยากให้แกะอะ ติดนะ อันนี้ลูกค้าผ่อนมาเองเลยใช่ไหมคะ นี่คือสายเกมอยู่แล้วแน่ๆเลย ถ้าขาดเป็นไรไหมเนี่ย
ไม่รู้ครับ
เอาให้ออกก่อนเนาะ อึ๊บโอเค คือดูร้านมาจากทางไหนเอ่ย
เห็นใน TikTok
เห็นใน TikTok ใช่ไหม แล้วก็ทำไมถึงเลือกผ่อนกับ Salmon Phone ค่ะ
ร้านน่าเชื่อถือครับ
ร้านน่าเชื่อถือ เคยมาที่นี่ไหม
อย่างครั้งแรก
ก็คือดูจาก TikTok อย่างเดียวเลยใช่ไหมคะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เลือกผ่อนกับ Salmon Phone เดี๋ยวถ้าขออนุญาตเอาคลิปไปลง TikTok ได้ไหมเอ่ย
ได้
<laughs> ถ้าเห็นคลิปตัวเองจะเขินไหมเนี่ย
เขียน
<laughs> อันนี้ผ่อนเองหรือว่ามีคนช่วยผ่อนเอ่ย
มันเองครับ
ผ่อนเองเลย อันนี้หรือเรียนหรือว่าทำงานอยู่คะเนี่ย
เรียนอยู่ปีหนึ่งครับ
อุ้ยน้องอยู่ปีหนึ่งเองอะผ่อนเองได้แล้วอะเก่งมากเลย ปกติเล่นเกมอะไรชอบเล่นเกมอะไร
เกมฟุตบอล
เกมฟุตบอล ก็คือถ้าเล่นในจอแบบนี้คือมันก็ฟินกว่าอยู่แล้วอะเนาะ
จอมันใหญ่กว่า
จอใหญ่กว่า แล้วตอนผ่อนนี่ได้ปรึกษาใครไหมคะ
ไม่
ตอนแบบว่าเอ้ยผ่อนอย่างเงี้ยได้ปรึกษาทางบ้านหรือว่าปรึกษาผู้ปกครองไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ปรึกษาเลย แล้วตอนน้องมาบอกว่าน้องผ่อนกับที่นี่ตกใจไหม อันนี้เป็นคุณพ่อหรือว่า
ไม่ตกใจครับเพราะเขาหาเงินได้เอง
อ๋อ
ก็ตามใจเขา
ตามใจเขา
ครับเขา ก็เรียนด้วยหารายได้เขายังขับรถสองแถว
อ๋อ
รับจ้างส่งพนักงานด้วย เช้าเย็นเช้า
เก่งมากเลย
ก็ออกแต่เช้าเข้าก็ 2-3 ทุ่มถึงมาถึง
มัน มันน่าใส่เลย
ส่งตัวเองเรียนเลยหรือว่าอุ้ยเก่งมากเลยอะ น้องส่งตัวเองเรียนทุกคนแล้วก็มาผ่อนเองด้วย
ติดได้ผมพอดี
ก็คือขับรถสองแถวตอนเช้ากับตอนเย็น
เช้าทั้งวันถึงเย็นเลยครับ ถึงมืดแต่กว่าจะเข้าบ้าน
อ๋อ อันนี้เรียนเป็นเสาร์อาทิตย์เหรอคะหรือว่ายังไง
ครับผม
อ๋อ เก่งมากๆเลย
ไปไหว้พิฆเนศอ่ะที่ห้วยขวางสี่แยกก็ได้ครับผม
อ๋อ น้องก็จะอยู่ฝั่งนั้นผ่านตรงนั้นเลยใช่ไหม ใครอยู่ฝั่งห้วยขวางนะคะ ถ้านั่งสองแถวเจอน้องนะคะ น้องแบบเก่งมากๆ มาผ่อนเองด้วย ส่งตัวเองเรียนด้วย น่ารักสุดๆเลยค่ะ
นั้น อายุ
น้องตั้น
ถ้ามันติดได้มันลงพอดี
น้องตั้นนะคะทุกคน ถ้าเจอก็คือถ่ายลง TikTok นะแท็กมาที่
ตั้งใช่ไหม
Salmon Phone ก็ได้นะ
ตั้งใช่ไหมตั้งนะ เออ